สวัสดีครับผมนะครับ อยู่ผมวินซี่เหมือนเดิมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอวตารนะครับของตัว Berserker นะฮะ ตัวนี้ตัวของ Berserker นะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์ทั้ง 6 นะครับ ของที่กำลังจะเข้ามาใหม่นี้ นั่นแหละฮะ ถ้ากบไอเก็บครบนะครับ ซีรีส์ทั้ง 6 ก็จะมีวิญญาณมังกรครับ ลายล้อมรอบอยู่เนี่ยฮะ ก็จะเป็นหน้าตาดังที่ผมมีแบบนี้นะครับ โอเค มาดู skill กันดีกว่าครับว่า skill หน้าตาเป็นยังไงนะฮะสำหรับ Berserker ตัวนี้นะครับนี่เรามีถุนหนูทดลองยา
兵来将挡，水来土掩。
ตัวในบ้านไม่ต้องไปสนมัน skill แรกปึ๊บ
What a joke.
ดึงมา นี่ครับ
We warriors fear no death!
อยู่กับที่ 2.5 วินาที
Listen to my commands and follow me!
ส่วน skill 2 ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะซูมให้ดูใกล้ๆนี่
打仗之事，
ดูสเต็งเข้ามา
须得亲力亲为。
หาย
Gotta do everything myself?
แล้วก็ skill 3นะครับ เปิดจะสร้างสัญลักษณ์นี่นะฮะ บนกระบาลแบบนี้นะครับ ทำให้เรา วิ่งเร็วตีเร็วขึ้น
We are invincible!
ส่วน Ultimate ปึ้ง
We warriors fear no death!
ใช้ แล้วร่างจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เพิ่มพลังปราณ ไม่ใช่ปานธนพรนะฮะ
We warriors should talk with strength.
ลมปราณลมปราณ ไม่หาใช่ไหมเราข้ามไปดีกว่านะครับ ไปตอนมี Staff of the Master ครับ อันนี้คือร่างยังไม่มี Staff of the Master
No cowards in my camp!
นี่ปุ๊บ พอมี Staff of the Master ก็จะมีออร่าขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Berserker นะครับผม เนี่ย
That ability is not ready.
ตอน ใช้ skill นะครับ
We are invincible!
อันนี้คือตอนที่ ไม่มี Staff กับมี Staff ก็ไม่ได้แตก ต่างกันมากนะฮะ
Who's calling my name?
เราเน้นความดุดันเป็นหลักนะครับ
You're next! Think before you act!
เนี่ย ประมาณนี้นะครับ
何人还吾？
เหมือนเดิมเพิ่มมี2เสียงอังกฤษกับเสียงจีนนะฮะ ตอนตายชัว
Whatever is to come, we shall defeat them with ease.
ล้ม ชัว นั่นแหละครับ บาย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะมาสั้นๆแต่ได้ใจความ บ๊ายบาย